ประกาศวิดีโอชุดนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางและเป็นหลักการเท่านั้นสำหรับ ท่านผู้ชมที่จะนำไปเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
แล้วก็มา
กราบไหว้
เจ้าแม่ตะเจ้าแม่
แม่ตะเคียนนะครับ
เจ้าแม่ตะ
เทียนแล้วก็
กุมารทอง
ทอง
ครับขอ
ขออนุญาต
ถ่ายรูปเผยแพร่
แม่เพื่อไป ให้
บารมี ให้ท่านผู้ชมที่ชม
แอปออนทัวร์
ได้รับชมด้วย
นะครับ
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมที่ได้ชม เจ้าแม่ตะเคียนที่ ส่องตัวเลขให้แล้วที่เป็นแนวทางและหลักการ แต่ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบเราก็กดผ่านได้เลยครับแล้วก็ขอขอบคุณ ที่ชม OFFAPP TaronTour ที่ ดีตลอดมา แล้วก็ฝากคลิปคลิปต่อๆไปของ OFFAP TaronTour ด้วยนะครับ ก็กราบขออวยพรให้ท่านผู้ชมที่ชม OFFAP TaronTour ขอให้ประสบแต่ความโชคดี หมดหนี้หมดสินร่ำรวยเงินทอง กราบสาธุกราบสาธุสวัสดีครับ